สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ เกิดพายุลมนะคะ พายุลม ลมพัดแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห พัดแรงมากเลยนะคะ เราก็อยู่ที่โคกหนองนานะคะ ดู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  ดูนะคะทุกคน โอ้โห ดูแต่ยอด โอ้โห นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห โอ้โห ลมพัดแรงมากนะคะ อันนี้บริเวณนะคะ บริเวณร้านตลาดน้อยนะคะ ร้านลุงจิมมี่นะคะ นี่นะคะ ร้านพี่แอนแฟมิลี่นะคะ น้ำแข็งไสนะคะ แล้วก็ร้านเสี่ยชิดนะคะ ร้านมาม่านะคะ แล้วก็ร้านแม่คำไซนะคะ แม่คำไซก็ไม่อยู่นะคะ ดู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  โอ้โห ดูลมนะคะ ดูลม ดูลม ดูพายุนะคะทุกคนนะคะ ดูดูดูใบพัดแต่ไกลๆนะคะ พายุเข้าลมพัดลมแรงมากนะคะ ดูแต่ใบไม้นะคะ อันนี้ก็มี FC มานะคะ รถคันสีส้มนะคะ นู่นเลยนะคะ มาแต่กาฬสินธุ์นะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ ด้านสุขภาพนะคะ โอ้ย ลม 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 นี่นะคะ น้องปุ๊ก็เพิ่งไปมัดข้าวช่วยยาชิแม่ดาลุงวางมานะคะ ก็โอ้โห ลมพัดไม่หยุดเลยนะคะ นี่นะทุกคน โอ้ย ดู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  ดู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  โอ้โห โอ้โห ดูแต่ นี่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  โอ้ พายุ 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 พายุลมนะคะ พายุลม อุ้ย แต่ท้องฟ้านี่ ดูดูดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆ โอ้โห ก้อนเมฆสีขาวฟ้าครามนะคะ โอ้ อัปเดตนะคะ อัปเดตพื้นที่นะคะ อัปเดตพื้นที่ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตพื้นที่ให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ลมฟ้าอากาศที่โคกหนองนาเป็นยังไงนะคะ ก็มีพายุลมนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กำลังใจปุ๊แม่น้องหมิวชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ